นิดนึงจากหกสี่อะนะครับ แต่อยากรู้นะ ในโลกแห่งความจริงอะคือเอาไม้มาเผามันได้ถ่านก็ ไม่ไม่ไม่รู้จริงหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่เคยทำด้วย เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Yolo Survival กันอีกแล้วนะครับ ก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะฮะเพิ่งออกมาตอนวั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 นพฤหัส นะครับ ตอนนี้ก็วันเสาร์แล้วใช่ไหม อืมที่ที่เออไอไอวันที่อัพคลิปวันเสาร์เออถูกแล้ว นะครับ ก็เพิ่งออกมาได้สองวันก็ <coughs> อาการไอก็ยังยังไม่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นพวกคงคงไข้ๆก็หายไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็กลับมา cast ไหวพอสมควรนะครับระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีแบบ ไอบ้างกันนิดหน่อยนะฮะก็ที่หายไปหลายวันก็เพราะไม่สบายนั่นเองนะครับหลายคนงงนะครับก็ได้โพสไปในเพจแล้วนะครับก็อยากจะประกาศอย่างหนึ่งด้วยนะครับว่าเพจเนี่ยเปิดแล้วนะครับคือเปิดโอเคสร้างเสร็จแล้วอะไรจัดหน้าเว็บอะไรเสร็จแล้วนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านด้านใต้ description เลยนะฮะไม่ไม่ใช่ใต้ description อยู่ที่ description เลย นะครับมาอันนี้เราเก็บไข่กันก่อนนะซึ่งวันนี้เรามีภารกิจที่ เรา <coughs> ทำอะไรดีอันนี้ วันนี้เรารู้สึกว่าเรามีฟาร์มครบแล้วใช่ไหมเรามีฟาร์มครบแล้วเรามีบ้านแล้วจะขยายบ้านเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูก่อนเราเอาแบบนี้ดีกว่า เราเริ่มทำ เอฟาร์มฟาร์มไม่มาฟาร์มฟาร์มไปแล้วเรามีเรามีข้าวยังอ่ะคืออยากได้ตอนนี้อยากได้ขนมปังมากกว่า ขนมปังเอามาทำพวกเบอร์เกอร์แบบนี้ อืมสเต็กเรามีเนื้อเรามีวัวกี่ตัวโอ้โอเค โอเคโอเคโอเค เรามีเราไม่มีเนื้อแล้วใช่ไหม หรือว่ามีอ่ะเดี๋ยวไม่มีแล้วเอองั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว part นี้เราเริ่มขุดเหมืองกันดีกว่า นะครับมาแต่ว่าตอนแรกอะเราไม่มีของกินใช่ไหมตอนนี้แล้วเราอะไรกินอ่ะตอนเนี้ย เอาอะไรกิน อืมเอาเอาอะไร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 มันเคาะกระจกเมื่อกี้งง เออไม่เป็นไร <coughs> เอาเราเอามะเขือเทศกินก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมไปขุดเหมืองก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวของของเยอะเกินเดี๋ยวผมรีบเก็บก่อนตอนนี้ยังมึนๆอยู่อ่ะพอออกมาจากโรงพยาบาลแรกๆมันก็มึนๆแบบนี้ผมอะนะครับหมอก็บอกว่าผมเป็นคนที่หลอดลมค่อนข้าง เซนซิทีฟนะฮะก็จะป่วยไม่สบายง่ายนิดนึง นะมันถึงมาถึงพวกเรื่ององค์องไอไอจะบ่อยกว่าคนอื่นปกติมากกว่าคนปกติกันนิดหน่อยนะฮะตอนนี้เริ่มลิ้นพันแล้วเริ่มมาก็ลิ้นพันเลยฮะ <coughs> ตอนนี้เสียงก็ไม่น่าไม่ไม่ไม่ปกติด้วยหลายคนก็น่าจะสังเกตกันได้นะว่าเสียงผมมันแบบออกก้องๆเหมือนคนไม่สบายนั่นแหละโอ้ตอนนี้ร้อนอะ ร้อนเหงื่อออกด้วย <laughs> เหงื่อออกแต่ไม่ขี้เกียจเช็ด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 หน่อยเช็ดหน่อย โอ้ย เหงื่อออกเหนื่อย ไม่เข้าใจว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนมากเลย มีใครร้อนบ้างไม่ผมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใครร้อนบ้างอ่ะผมมั่นใจว่าร้อนกันทุกคนตอนเนี้ย โอ้ยร้อน เดี๋ยวเราเราว่าเราสร้าง pickaxe เพิ่มดีกว่าแล้วกัน อืม คิดก่อน เริ่มพอเริ่มพอเริ่มไม่สบายแล้วมันจะเริ่มคิดช้าลงนะเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่จะคิดช้าลงเวลาไม่สบายนะฮะ ลองก็เอาเป็นว่าแบบยังไงถ้าสมมุติเราไปอยู่โรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย ก็ก็ลองดูได้นะว่ามันจะคิดช้าลงแบบนี้หรือเปล่านะมันจะไม่ค่อยเป็นอันเป็นทำอะไรอันทำอะไรมากกว่านะครับมาแต่โอ้โหเสียงซอมบี้มาแล้วครับมาแล้ว เสียงซอมบี้มันมาแล้วครับ มันอยู่ใกล้ๆแปลว่าแถวนี้มีดันแน่นอนฮะ แถวนี้มีดันใช่ไหมแต่ว่า ใช่เสียงมันอยู่ด้านขวา มีสเกมีสนี่ไง โอ้ชัดเจนเลยจ้า อือหือชัดเจนเลย มาปักทอสหน่อยโอ้ โอ้โหมันมารอดักยิงเลยครับ อ่าเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวก่อนเสียง creeper อ๋อไอนี่มัน creeper นี่หว่าลืมไปว่าลงลง mod ไอนี่มันดูไม่รู้เรื่อง เออเดี๋ยวคราวหน้าเอา mod นี้ออกดีไหมเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ซอมบี้ก็น่ารักไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปโลก The End แล้วเราตกใจกว่านี้อีกครับเพน Enderman นี่คาวาอิกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหมาเป็นโปรโมชั่นเลยเป็นขโยงเลยระเบิดไปเลยเหอะ อยู่แบบนี้โอ้ระเบิดไปเลยระเบิดระเบิดเออนั่นแหละดีมาก โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด ระเบิดไปแล้วนะครับเอ้ยนี่มันแร่อะไรเอ่ยเล็กทุสหรือเปล่า ใช่ไหมสีเขียวแบบเนี้ยใช่เนี่ยเออเนี่ยเราก็จะก็งงอยู่เอ๊ะไอ้นี่มาจากไหนนะโอเคสรุปสุดท้ายเป็นขุดเหมืองนะฮะเป็นแร่ในเหมืองโอเคดีละเออเนี่ยเจอเหล็กแล้วเดี๋ยวผมขอขุดเหล็กก่อนละกันตอนนี้มีเป้าหมายว่าอยากหาแร่นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพยายามทำจำทางกลับก่อน เราทำแบบรูใหญ่ๆให้รู้เลยฮะว่าเป็นทางกลับมา <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยยังไออยู่ นะครับก็น่าอย่างที่เห็นนะอย่างที่บอกไปแล้วว่ายังไม่สบายอยู่นะรอยแบบยังไม่หายดีฮะคือดีขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับหายนะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะวางเป็น cobblestone ไว้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะให้รู้ว่ามันเป็นทางไปนะครับมาเราจัดให้มันดูหรูหน่อยอันนี้อีกสามครั้งนะแตกโอเคหนึ่งศูนย์แล้วก็แตกป๊กโอเคเรียบร้อยฮะมาเราใหม่ เราเราเออแถวนี้มีเยอะเออดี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 เราจะได้มีอะไรกินนิดนึงด้วย เออกินได้เปล่าวะเออน่าจะกินได้แต่ว่าเอ้ยอยู่ข้างๆเหล็กด้วยเออดีดีเราจะได้กินไปด้วยเลยอะ เราจะได้ได้เหล็กด้วยนะฮะเริ่มพูดผิดละเอ้ยเวลาเวลาไม่สบายนี่แคทเกมยากจริงๆนะฮะยากกว่าเวลาปกติเยอะ เยอะปกติลิ้นไม่ค่อยพันด้วยนะเอ้ยปกติลิ้นพันบ่อย <laughs> มันพูดผิดพูดผิดโทษโทษ มาอันนี้เรา เราเอาเออเราเจาะตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคนะอย่างน้อยอันนี้เราก็ดูดูออกแล้วแหละว่ามันมันไม่ปกติอ่ะ โอเค อะไรประมาณนี้นะฮะเอาแบบตกแต่งนิดนึงนะฮะให้มันน่ามองนะเราจะได้มองไม่งั้นเราจะลืมมองเลยครับไม่งั้นผมจะลืมมองเลยคืออะไรไม่สวยนี่ไม่มองอ่ะเอาง่ายๆเอ้ยโอ้ อันเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้เสียงหูฟังผมมันมัน คือมันก็เก่าแล้วแหละมันก็เก่ามันก็ได้ยินเสียงแก๊งๆตลอดเวลาผมก็งงเอ๊ะเสียงอะไรแก๊งๆ ไม่เป็นไรมาโอ้ยเหงื่อ เหงื่อออกเยอะอะตอนคืนแล้วเหงื่อออกเยอะมากเลย อืม เออโอเค เราได้เหล็กมาสี่อันใช่ไหมแล้วก็มีอะไรแถวนี้ไหมไม่มี โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนแล้วกัน มา เดี๋ยว part นี้ผมพยายามเล็งที่ยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีเหมือนเดิมนะฮะ โอเคแล้วก็อ้อใช่มีน้องเขาบอกว่าแบบถ่ายเป็นชั่วโมงได้ไหมก็ที่จริงถามว่าจะถ่ายเป็นชั่วโมงมันก็ได้นะแต่ว่ามั่นใจว่าคนดูส่วนใหญ่นี่ หลับอะกล้าพูดเลยเลยว่าหลับคือขนาดผมผมดูประมาณยี่สิบสามสิบนาทีดูคลิปตัวเองมันโอเคกว่าให้กับ feeling กลับไปดูคลิปแบบเป็นชั่วโมงนี่ผมแบบหลับจริงๆอะ หลับแบบหลับเลยอะ แบบดูจนเบื่อ อะไรประมาณนี้นะฮะก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะ ก็โอเคตอนนี้ก็มืดแล้วก็นี่หน่อยเดี๋ยวทิชชู่ โอ้ยทิชชู่หน่อยเหอะไม่ไหวร้อนมาก เดี๋ยวทิชชู่ทิชชู่ โอ้ ร้อน เช็ดเหงื่อกลางกลางกล้องเลย ร้อนจริงๆโอ้ยไข่โอ้ไข่เยอะมาก แต่ไก่มันจะพยายามออกนะครับโอเคไก่ ไก่ออกไปอึ๊บปึ๊บไม่ต้องเอา โอเคนะครับถือว่าเราก็ฆ่ามันไปเลยแล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวเราเอาไก่ตัวนี้ไปย่างกินก่อนแล้วกัน มีถ่านไหมไม่มี อืมอืมอืม เออเราไม่มีถ่านจริงดิ ชาโคสาม เออไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน ผมเอาไงดี เอาเป็นว่าผม โยนไข่เหมือนเดิมดีกว่า โยนไปโยนไข่ให้มันเกิด อ่าโอเคเกิดสองตัวฮะ <laughs> วิธีโยนแบบง่ายๆครับกดปลาไม่หมดเลย ง่ายกว่า มาเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองต่อดีกว่า โอเคตรงนี้ก็เป็นเหมืองของเราแล้วไม่เอา เดี๋ยวก่อนนะไอ้โคเมื่อกี้ที่เราเผาเราจะมาเป็นถ่านหรือเปล่าเออเดี๋ยวเรามาเป็นถ่านเดี๋ยวผมว่าผมต้องสร้าง furnace เพิ่มเอาเพื่อไปผลิต charcoal โดยเฉพาะละ ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมคงต้องทำให้รวยโคให้เร็วที่สุดด้วย นะครับมางั้นเอาแบบนี้ก่อนละกัน part นี้ผมขอปั๊มไอ charcoal ก่อนโอเคได้ hot topic เพิ่งได้เหรอ มาผมจะสร้างสักประมาณ สร้างสร้างสักประมาณครึ่งเดียวก่อนแล้วกัน แล้วก็มีไม้เท่าไหร่ มีไม้ไหมโอ้โห ไม้อย่างน้อยครับมาสามสิบห้าไม่เป็นไรฮะสามสิบห้าพอใช้อยู่ มาพอใช้แล้วก็เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมตัดต้นไม้ก่อนเลย ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้มีสิบเจ็ดมี stick สองโอเคโอเคโอเค มี stick แล้วก็อันนี้โอเค แล้วก็ hunger ใกล้หมดแล้ว hunger ใกล้หมดแล้วทำไงฮะ กินผักครับ เอ้ยไม่ไม่กิน ป๊อกอ้าวเพิ่มน้อยอีก อืมมันมีอะไรที่มันไม่ใช้เนื้อบ้างไหมฮะเอามี water gun เออลืมไปว่าลงไปด้วย เออไอ mod นี้ก็ เออช่างมันเถอะเรายังไม่ใช้ตอนนี้ อืม มีอะไรที่มัน ทำง่ายๆไหมอะ ไอเนี่ยทำง่ายแต่เราไม่มีเนื้อวัว ไอวัวมันไม่โตสักทีงั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันงั้นเราเดี๋ยวเราพยายามกินข้าวไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอข้าวมันโตแล้วก็ตัดเอา นะครับ มาอันนี้เราเราตัดต้นไม้ไปทำ charcoal ก่อนแล้วใครมันส่งโทรศัพท์อะไรมาตอนนี้ <laughs> ตกใจ มีคนชอบชอบส่งตอนกลางคืนไม่เข้าใจนะครับ ตอนกลางวันนี่แทบไม่แทบไม่มีใครส่งแล้วนะ ตอนกลางคืนที่ชอบส่งกันมาจังนะมาส่งเวลาคนนอนครับ สุดยอดครับเทพซ่ามาก โอ้ย มา ต่อไปก็เราตัดต้นไม้ต้นนี้ประมาณตอนนี้ประมาณเก้านาทีสิบนาทีแล้วเนาะโอเคไม่เป็นไรมาก เรายังมีเวลาอยู่กันอีกเยอะครับ ตอนนี้มาเราที่ผมพยายามเล็งอ่ะผมจะเล็งหกสิบสี่ต้นเลยแล้วกันนะครับ คิดในใจไว้ก่อนว่าจะเอาหกสิบสี่ต้นนะฮะเดี๋ยวมันก็ถึง เพราะว่าที่ผมทำไมถึงเอาหกสิบสี่เพราะว่าจะไปทำทำถ่านไอ charcoal ทั้งหมดหกสิบสี่ผมไม่รู้ว่าระหว่าง coal กับ charcoal ไม่รู้ว่าภาษาไทยมันแตกต่างกันยังไงโอ๊ยเมื่อกี้มีการค้างด้วย มีการค้างด้วยเมื่อกี้ โอเคมีการค้างมีการค้างๆกันนิดหน่อยนะฮะไม่เป็นไรมาก เออ รู้สึกละกาหายครับตอนนี้ <coughs> โอ้ย โอเคตอนนี้ เราเอา โอเค มาเราค่อยๆขุดอ่ะโอเคได้ห้าสิบละ โอเคเดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงจะหกสี่อะนะครับแต่อยากรู้นะ ในโลกแห่งความจริงอ่ะคือเอาไม้มาเผามันได้ถ่านก็ ไม่ไม่ไม่รู้จริงหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่เคยทำด้วย เออแต่ว่าน่าลองดูนะเออมีใครรู้บ้างไหมว่ามัน มันแบบเอาไปเผาจริงอ่ะถ้าสมมติว่าเผาจริงแล้วมันได้ถ่านก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับด้านล่างนะฮะ คอมเมนต์มันมีอยู่ตรงนี้แหละมีข้อดีคือหนึ่งหนึ่งให้ความหนึ่งตอบตอบนู่นตอบนี่สองตอบคำถามคนทำคลิป <laughs> นั่นเป็นข้อดีของคอมเมนต์นะฮะ เออ มาแล้วก็เราเอาไปทำ charcoal ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนิดหนึ่งโอเค ครับป้องหกสิบสี่อันครับ charcoal ให้หมดครับนี่ครับ มาก็น่าจะได้เยอะอยู่นะสี่สิบเจ็ดอะ โอเคอันนี้ อ่าวัวโตแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมี wheat ไหม smoke weed every day เออเพลงผมแบบไปฟังตอน <laughs> ฟังก่อนนอนทุกวันนะครับ smoke weed every day <laughs> ฟังก่อนนอนตอนอยู่โรงพยาบาลทุกวันยอมรับเลย สนุกอะฟังแล้วนอนหลับ เออ นะมันจะไปบอกใครจุๆเดี๋ยว แป๊บหนึ่งอ่ะ ปงเรียบร้อยฮะมา เราเอา เราเอาไป มันเราไปเอ้ยไม่ใช่เราไม่มีเราไม่เราต้องมีสองอันเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันก็มีสองอันดีที่โตอ่ะจำได้เดี๋ยวงั้นอันนี้เอ้ยเยอะอันนี้เยอะเออเยอะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราเอาเอามือเปล่าแล้วก็ มาอีกสามอันใช่ไหมสามเมตรสองหนึ่งศูนย์โอเคหมดละ มาแล้วก็บนมิวหวานหวานไปเลยครับ เอ่ออันอันที่ใกล้โต <laughs> ระหว่างเฉพาะอันที่ใกล้โตแล้วกัน โอเค อันนี้ก็ เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดแล้วก็ นี่สิบสองอ่าเนี่ย เออได้เยอะเลยรอบนี้ มามาได้เยอะได้เยอะรอบนี้ ไอเออ โอเคฮะ มาก็ได้มาสิบสี่อันแล้วตอนนี้แล้วก็เออตอนนี้เรามีขนมปังขนมปังกินแล้วครับแต่ว่าอย่าเพิ่งเลยเราเอาไปผสมพันธุ์สัตว์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเหลือไว้กินตัวเองอันนึงด้วย โอเคเราเราเหลือกินอันนึงแล้วกัน นะฮะเอาไปเพิ่ม hunger ได้ในระระดับหนึ่ง มาแล้วก็ขนมปังขนมปังปึ๊ดอ่าได้ขนมปังมา แล้วก็ผสมพันธุ์วัวฮะ ผสมพันธุ์วัวผสมพันธุ์วัวแป้งวัวจ้ามาอึบกันเอ้ยไม่ใช่โทษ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 หลุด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 ปากโทษโทษตีปากสามทีเด็กไม่ดี ตีตีก็ไม่แรงตกทำไมวะเนี่ย เออ เดี๋ยววัวมานี่หน่อย วัวมันทางนี้ เออไม่เอาดีกว่าเราเราล่อทางปกติดีกว่า เดี๋ยวอย่างแรกขอกินขนมปังก่อน hunger จะหมดมานี่วัว วัว ไม่ฟังเลย โอ้ยฟังสิวะ <laughs> เริ่มโหดแล้วฟังสิถือวีไม่ยอมเดินตามเนี่ยเออรู้ไหมว่ามันลำบากอะดันนายเข้ากรงเนี่ยหืม หืม แถมนายยังจะเดินหนีเราอีกอาจจะตามมาหรือยังเนี่ยฮะ ตามมายัง หืมตามมายังเออโอเคไม่ต้องตามแล้วบ๊ายบายเข้ากรงไปเลยไม่ต้องตามเออหงุดหงิด หงุดหงิดเว้ย <laughs> โอเคตอนนี้ก็น่าจะได้ charcoal <laughs> พอสมควรแล้วนะ เออเนี่ยได้พอสมควรแล้วดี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  มาแล้วก็เราเอามาทำ เรามี stick ไหมขอยืมสักสองอันนะ <laughs> ขอยืมสักสองอันหน่อยไม่มีไม่มี stick ละ เอ้ยเดี๋ยวเอออันนี้อันนี้แล้วก็สิบสองมาเรามีอยู่สิบสองอันงั้นเราก็ไปเก็บครับปึ้ง เรียบร้อย มาแล้วก็ต่อไป ไปขุดเหมืองกันต่อดีกว่านะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้พวกนี้ผมไม่เก็บหรอไอ้พวกไข่ gunpowder แล้วก็ wheat ด้วย มา wheat ผมเก็บเข้าตู้เหมือนเดิมฮะปึ๊กปึ๊กปึ๊กอ่าของฟาร์มเราไว้ตรงนี้ฮะของฟาร์มไว้ก่อนนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปตะลุยเหมืองเหมือนเดิมเนี่ยแหละ เอาแล้วดาบเอาดาบผมอยู่นี่โอเค ตกใจนึกว่าดาบหายดาบหายนี่เป็นเรื่องเลย เป็นค่อนข้างเป็นเป็นอุปกรณ์ค่อนข้างสำคัญนะฮะเรื่องดาบเนี่ยดาบนี่เป็นอันดับหนึ่งไว้ก่อนเอ้ยแล้ว มันแร่อะไรอะมันคือถ่านหรือเปล่าอ่ะ ใช่มันคือถ่านแล้วที่เผาไปเมื่อกี้เออช่างมันละกัน มาผมหาที่ยืนก่อนเดี๋ยวหาจุดยืนบนโลกนี้ก่อน แป๊บหนึ่งอะโอ้น้ำ water everywhere ครับเดี๋ยว เราเราขุดตรงนี้ไว้ก่อน มา เราพยายามเออเดี๋ยวเราเราเรารีบเอาถ่านกลับบ้านไปด้วยดีกว่าเพราะว่าเราไม่ค่อยมีถ่านเออเรายิ่งไม่ค่อยมีถ่านเราก็ถ่านกลับบ้านไปแล้วกัน โอ้ what the fuck โอ้โห มาเป็นตัวมาเป็นพระแม่มเลยครับพระแม่ม นะครับโอ้โหก็งงอะไรวะปุ๊บ ป๊อกทีรู้เรื่องเลยครับบ๊ายบายแล้วครับผมไม่อยู่แล้ว เออบ๊ายบาย see you again ครับมาจากไหนผมไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่าผมโดนแล้วนะครับโอ้โห ศูนย์จุดห้า ผมหนีดีกว่าระดับนี้ผมไม่อยู่แล้วโอ้ แย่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 วิชอะไรวะเนี่ยน่ากลัว โอ้โห โอเคนะฮะอย่างที่เห็น น่ากลัวมากครับ มาเหลือสิบใช่ไหมสิบกับสิบสองแล้วก็มีอะไรกินไหมอ่ะ ตอนนี้มีไอ้นี่กินก็กินกินไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเหลืออะไร มีอะไรในนี้กินอีกไหม อืมโหเหลือเยอะว่ะ อ่ะอ่ะกินไปก่อนแล้วกัน สาม สี่ ห้าอ่ะโอเคอย่างน้อยก็ช่วยเพิ่ม hunger ได้โอเคเรา รอ restore hunger เอ้ยไม่ใช่เรารอ restore เลือดกันนิดนึงก่อนดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวเลือดหมดเดี๋ยวเจอเหตุการณ์แบบเมื่อกี้อีกครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก <coughs> เดี๋ยวผมไปเออหลังจากระหว่างระหว่างรอผมไปตัดขนแกะรอดีกว่า ตอนนี้เลือดมันจะเพิ่มไหมอ่ะเพิ่มอยู่โอเค เราตัดขนแกะบ่อยๆดีกว่าเพราะว่า ไอ้นี่ อะไรนะแล้วไก่มันมาจากไหนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไงก็ต้องเก็บทำเตียงใช่ไหมงั้นก็ มา แล้วก็ไก่มาจากไหนไก่ ไก่ไก่ หนีกงครับหนีกง ไม่รอดหรอกครับ เดี๋ยวฟักไข่อีกอะขยันฟักกันจังอ่ะโอ้ยเก็บไม่ทันแล้วเนี่ย ไก่มันเยอะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราดีฮะดีเรายินดีที่จะเลี้ยงไก่เยอะฮะ <coughs> โอ้ย โอ้ยจะแย่อยู่แล้วพี่จะตายแล้ว ดื่มน้ำนิดนึงแล้วกัน มีน้ำวางอยู่แล้วก็ดื่มดื่มไปเลยฮะ ครับ โอเคอะ <coughs> โอเคโอ้เสียงฟักไข่อะ มาตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรามีวูห้าอันอยู่ในตัวก็ แล้วก็เก็บเข้าไปแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราไปทำธนูไอ้พวกขนไก่พวกนี้นะไปทำเป็นประโยชน์เป็นธนูได้นะครับมาตอนนี้เราเอาอะไรดีเราไปขุดเหมืองอีกดีไหมหรือว่าเราจะสร้างชุดเกราะเลย ตอนนี้เรามีแร่เหล็กเท่าไหร่ อ๋อเมื่อกี้จำได้ว่าขุดเหล็กนี่ เมื่อกี้ขุดเหล็กมาแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าอ๋ออ๋ออ๋อลืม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  มาเราเอาเราเอาชุดเกราะกันก่อนนะฮะมาใส่เกราะก่อนนะฮะแล้วก็ วางถุงกาว <laughs> ไม่ใช่คนละคนละคนละอย่างอะ เดี๋ยวผมรีดนมวัวตอนนี้มันจะเป็นไรไหมเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้มันปั๊มกันได้ปะ <coughs> น่าจะปั๊มกันได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองนิดนึงแล้วกัน พอพูดไปนานๆรู้สึกเสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ยเสียงเปลี่ยนไปจากตอนเริ่มคลิปแล้วปะเออผมว่าเสียงเปลี่ยนจากตอนเริ่มคลิปแล้วนะความรู้สึกมันแปลกๆแล้ว ตอนเนี้ย <coughs> พอพูดนานๆแล้วมัน เสียงเปลี่ยนนะฮะ เออเรื่องธรรมดาของคนป่วย นะต้องพักผ่อนเยอะๆนอนเยอะๆผมนี่ก็นอนทั้งเล่นนอนทั้งวันนะฮะก็เลยตอนนี้ก็เลยดูเนี่ยครับตอนฟ้าตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วตอนกลางคืนยังนั่งมานั่งเล่นเกมได้ครับ คือนอนมาทั้งวันแล้วไงประเด็นนะฮะใครที่สงสัยว่าทำไมผมนอนอุ้ยโอ้โอ้โห โห โห ตกใจเลยเมื่อกี้น่าจะเห็นนะน่าจะเห็นแบบเมาส์ผมนี่แบบสะบัดเลยอะเมาส์สะบัดเลยนะฮะ แต่ถ้าผมตายขึ้นมานี่ก็ซวยเลยนะฮะอันนี้ <coughs> แล้วก็ไอ้นี่อะไรเนี่ยเอาชีสอีกแล้วเหรอเออชีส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 เอามากินหน่อยชีสชีสชีสเดี๋ยวแร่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 นี้อยากกิน มาแร่นี้ขอกินหน่อยเหอะ ผมนี่ขอกินหน่อยผมขอกินหน่อย เดี๋ยวมีเสียงอะไรเดินเข้ามาหรือเปล่าไม่มีเนาะ กิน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  กินแป๊บ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา โอเคดีฮะดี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  มามามาอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมามาผมขอขุดไอ้นี่ก่อนเอ้ยนี่ไงเจอเหล็กอีกแล้วเจอเหล็กเจอเหล็กแล้ว โอเคดีดีดีมาขอขุดตรงนี้บดนานๆเลยฮะ <coughs> สามห้าแล้วตอนนี้เจอห้า ห้าหกครับทั้งหมดเจอเหล็กทั้งหมดหกอัน ซึ่งเราก็น่าจะทำกางเกงได้แล้วจากเหล็กที่เราเหลือเมื่อกี้อีกหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดนะครับโอ้ยดีว่ะเออเราหาได้ครบแล้วเหล็กแล้วโอเคเราเดี๋ยวเราไปทำกางเกงก่อนนะถ้าเจอถ้าเจออีกสี่จะดีมากเราจะได้รองเท้านะก็จะเหลือแค่หมวกที่เราขาดไปขาดไปนะฮะโอ้ยเสียงเริ่มไปแล้ว จะบ้า โอเคตรงนี้เราเราพยายามฝ่าน้ำไปก่อนแล้วกัน นะฮะเป็นปลาแซลเป็นปลาแซลมอนแป๊บหนึ่งฮะว่ายทวนน้ำมาตรงนี้มีอะไรไหมปักทอสไม่มีโอเคตรงนี้มีเหล็กมาสองอันเดาว่าในนี้ต้องมีอีกสองครับ อ๋อไม่มีอีก เซ็งเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดก่อน ขอขุดเหมืองก่อนดีกว่า เพราะว่าผมต้องเอาไอ้ ไอ้ mod ไอ้นี่ออกแล้ว mod mod ไอ้อะไรอะ mod mod ไอ้คิวม็อบโมเดล mod เนี่ย โอ้ยตกใจง่ายเกิน แล้วก็แสง โอ้โหกำลังจะถามแล้วแสงอะไรฮะ แสงแสงสว่างแห่งสัจธรรมครับ และสัจธรรมมันก็จะฆ่าผมด้วยอะ แสงสว่างแบบว่าสว่างจนผมไม่อยากเดินเข้าไปเลย โอเค เดี๋ยวเราขุดขุดไอ้เล็กทุสอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นละ เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นขอโคด้วยฮะ เดี๋ยวเราเราขอเราเอาของกินฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกอยากได้ของกินตอนเนี้ย โอเคมีเหล็กมีเหล็กแปดใช่ไหมแล้วก็โคยี่สิบเอ็ดเออดีละ มาเดี๋ยวเราขึ้นแล้วครับ มาแล้วก็เดี๋ยวไปเผาแล้วก็สร้างกางเกงก่อนจบ part นะฮะอันนี้ โอ้ย มันคือแบบอาการตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะคันคอตลอดนะฮะ เหนื่อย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 เวลาพูดเวลา cast เกมเวลาไม่สบายทำไมผมชอบพูดเวลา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 ผมจะเป็นสแปมเมอร์เลย มาแล้วก็ใส่เข้าไปอีกอันนึงเอ้ยไม่ไม่เราใช้ stick อันเดียวพอ นะฮะ เราเราคำนวณไว้อย่างดีครับมาเมื่อใดกันเหนียวครับสองอันเลย อ่าได้มาแล้วครับ coal สี่สิบแปด charcoal สี่สิบแปดอันครับมีหกสิบอันกันเลยทีเดียวโอ้ตายละ โอ้ ตายละมีเยอะเกินมีเยอะไป โอเคไม่เป็นไรก็เยอะไปก็ดีฮะยิ่งเยอะยิ่งดีครับใครๆก็ว่า มาเราไปเก็บก่อนวัวผสมพันธุ์กันใหม่ได้ยังไงเหนื่อยอยู่หรือเปล่า ไม่เหนื่อยหรอ ไม่ไม่ใช่เราเราให้มันพักหน่อยมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตครับต้องมีการหนงการเหนื่อยอะไรบ้าง มาสี่ตอนนี้เรามี ห้าเราต้องการอีกสองครับอีกสองอีกสอง เดี๋ยวนั่งรอเลยนั่งแคมป์รอเลยกอดอกรอ ได้อีกหนึ่งครับปึ๊ก มาดื่มน้ำรอ มาเรียบร้อยครับได้แล้วได้ได้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับมา ตอนนี้เราก็มีชุดเกราะกันแล้ว นะครับเนี่ยแอ นะครับซึ่งมาเดี๋ยวเราไปจบ part เอจบ part นี้กันที่หน้าบ้านกันก่อนดีกว่านะแบบกันที่หน้านะฮะก็ ข้อจบขอการจบ <coughs> ขอทำการจบการเอ้ยขอทำการจบ part นี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า part ต่อไปอยากให้ทำอะไรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ติด จี ที เอ นะฮะอาจจะมีคลิปอาจจะมีคลิป จี ที เอ ฟักออกมานิดนึงนะฮะ ก็แบบแบบว่าติดเนี่ยมันเล่นเล่นสนุกเกินนะครับสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ